กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Hero Combat เกมมือถือรวมอนิเมะจัดทีมต่อสู้ เปิดให้เล่นในระบบ Android นะครับ iOS ยังไม่มี ตัวเกม Hero Combat จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เกมก็แจกโค้ดไอเทมเพียบเลยนะครับเนาะก็เกมเปิดใหม่นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูระบบต่างๆ ภายในตัวเกมกันเลยนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูระบบต่อสู้ของเกม Hero Combat นะครับมาที่ Create Chapter ตรงนี้ครับผม เกมนี้มันจะเล่นผ่าน chapter ต่างๆเนาะตอนนี้ผมก็อยู่ที่ chapter ที่ 8 เนาะนะครับผมเล่นตาม chapter ได้เลยกดติ๊กเข้าไปครับผม นี่ครับผมเนาะก็เล่นผ่าน chapter เนาะตอนนี้ผมก็อยู่ที่ chapter 8-8 เนาะก่อนที่เราจะต่อสู้ครับผมเรามาที่ line up ตรงนี้ครับผมนะมาจัดทีมก่อนเนาะกดติ๊กเข้าไปครับในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนพวกจัดทีมตัวละครเนาะเกมนี้ก็จัดทีมได้ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ กดมาที่ formation ตรงนี้ครับ นี่ครับผมก็จัดทีมได้ทั้งหมด 6 ตัวเนาะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของตัวละครหลักของเรานะ เกมนี้ก็จะมี 4 สายเนาะมีสายป้องกันหรือว่าสายแท้งนะครับแล้วก็สายโจมตีเนาะ ATK ครับผมแล้วก็สาย support นะครับ ล่างสุดก็จะเป็นสายพลังงานนะครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็น skill ของตัวละครหลักเนาะleader skill ตรงนี้นะครับเราสามารถ ใส่ได้ทั้งหมด3 skill เนาะอันนี้ของผมใส่ได้2 skill นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นค่าพลังของทีมเราเนาะ เกมนี้เราสามารถลากตำแหน่งหรือว่าเปลี่ยนตำแหน่งตัวละครได้เลยนะครับนี่ครับผมกดลากมาทับตำแหน่งกันเลยนะ ประมาณนี้เนาะเกมนี้จะใช้พลังงานนะครับในการเข้าไปต่อสู้ผ่าน stage ต่างๆเนาะใช้เป็นพลังงานซาลาเปาตรงนี้เนาะนี่เลยครับผมเนาะ1ด่านก็จะใช้ 5 อันนะครับเข้าต่อสู้ได้เลยนะครับผมอยู่ที่ stage 8-8 เนาะระบบต่อสู้เกมนี้ก็จะมีระบบ auto ด้วยเนาะเราสามารถกดติ๊กได้เลยนะครับแล้วก็มีระบบเร่งความเร็วนะครับกด skip เนาะแล้วก็กดหยุดชั่วคราวนะครับผมในส่วนของโค้ดแอนิเมชันตรงนี้นะครับเราสามารถกดติ๊กหรือว่าไม่ติ๊กก็ได้เนาะอันนี้มันจะโชว์แอนิเมชันตอนตัวละครของเราใช้ท่าไม้ตายนะครับเดี๋ยวผมกดติ๊กออกให้ดูครับผม เวลาตัวละครเราใช้ท่าไม้ตายมันก็จะขึ้นแอนิเมชันแบบนี้นะครับ ถือว่าภาพสวยนะครับผมเกมนี้เนาะภาพสวยงานดีเนาะระบบเกมก็ดีด้วยนะครับนี่ครับผมขึ้นแอนิเมชันเนาะ ถ้าเราไม่อยากให้มันโชว์แอนิเมชันก็สามารถกดติ๊กตรงนี้ได้นะครับแล้วก็กด continue ครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด เกมนี้ครับผมจะรวมตัวละครมาจากอนิเมะเนาะก็จะมีนารูโตะ วันพีซดาบพิฆาตอสูรบีสเทพมรณะ ก็ตัวละครจากอนิเมะหลายๆเรื่องเนาะ เรียบร้อยครับผมนะพอเราชนะก็จะขึ้น MVP เนาะ นี่เลยครับผมก็ได้รับของรางวัลเนาะพวกสมุด XP แล้วก็เหรียญทองนะครับ พอเราเล่นจบ stage นะครับผมเราจะลืมมารับไอเทมตรงนี้นะครับนะก็จะมีให้เรารับเยอะเลยนะครับ พอเราเล่นจบ chapter แล้วใช่ไหมครับเราจะลืมกดเข้ามารับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกไอเทมตัวสุ่มกาชาเนาะพวกกล่องสุ่มตัวละครอะไรประมาณนี้ครับผมอย่าลืมกดเข้ามารับนะ ระบบตัวละครครับผมมาที่ฮีโร่ตรงนี้ครับ ตัวละครพวกนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เรามีอยู่ในทีมเนาะเกม Hero Combat ครับผมตัวละครก็จะแบ่งเป็นสีธาตุเนาะก็จะมีธาตุไฟครับ หาธาตุไฟนะตรงนี้ แล้วก็ธาตุสายฟ้านะครับเนาะธาตุสายฟ้าแล้วก็ธาตุลมนะธาตุลม แล้วก็ธาตุน้ำนะครับ ก็จะมีสี่ธาตุเนาะ ไฟสายฟ้าลมน้ำนะครับนะครับผมในส่วนนี้ก็จะเป็นพวกรายละเอียดของตัวละครเนาะที่ Lightning ตรงนี้ครับผมนะจะเป็นระบบอัปเกรดของตัวละครเนาะนะครับผมแล้วก็เลือกได้เลยนะเราจะอัปเกรดตัวละครตัวไหนนะครับฮีโร่ตรงนี้เนาะแล้วมาที่ฮอนตรงนี้ครับผม นะครับผมก็จะมีให้เราอัพเลเวลตัวละครเนาะใช้สมุด XP นะครับกดอัพเลเวลตัวละครได้เลยนะครับ เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น rank up นะครับ ตรงนี้ก็คล้ายๆเลื่อนขั้นตัวละครเนาะให้เราหาทรัพยากรตรงนี้ครับผมมาเนาะแล้วก็จะทำการเลื่อนขั้นเนาะในส่วน Star Up ตรงนี้ครับผมก็อัพดาวตัวละครเนาะยิ่งเราอัพดาวตัวละครดาวเยอะนะครับนะค่า status ต่างๆของตัวละครแล้วก็จะเยอะขึ้นเนาะ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ออกมาที่ตรงนี้ครับผม ORB ตรงนี้นะครับเนาะให้เรากดอัปเกรดได้เลยนะครับ มันก็จะช่วยเพิ่มค่า status แล้วก็ค่าพลังให้กับทีมเราด้วยเนาะ Police ตรงนี้ครับผมแล้วก็กดอัพได้นะ เราอัพเลเวล0เท่าไหร่นะครับผมมันจะช่วยเพิ่มค่า status แล้วก็พลังของทีมเราด้วยนะครับระบบผู้นำครับผมที่ Leader ตรงนี้ครับผม ในส่วนนี้ก็จะเป็นตัวละครหลักของเราเนาะ นะครับตัวละครหลักของเราก็สามารถอัพเลเวลได้นะครับเนาะแล้วก็สามารถเปลี่ยน skill ได้นะครับนี่ครับผมอัปเกรดก็ต้องใช้สมุดตรงนี้เนาะก็หาได้จากการเล่นผ่านด่านต่างๆ แล้วก็dungeon ต่างๆเนาะแล้วก็สามารถ อัพ ranking หรือว่าอัพขั้นตัวละครหลักได้นะ ส่วนนี้ก็จะเป็น skill เนาะเราสามารถปรับเปลี่ยน skill ได้นะครับนะ skill ก็ น่าจะปลดล็อกให้เราเล่นไปเรื่อยๆเนาะนะครับผมก็จะมีภาพจากอนิเมะต่างๆเนาะนะครับผมก็จะเป็น skill แตกต่างกันออกไปเนาะต่อไปมาที่ Favorite ตรงนี้ครับผมแล้วก็จะเป็นที่ชื่นชอบเนาะก็จะเป็นพวกโมเดลของตัวละครต่างๆที่เรามีเนาะนะครับผมนะตัวเกมก็ทำออกมาน่ารักเลยนะครับเนาะให้เรามากดปลดล็อกตรงนี้ด้วยนะมันจะช่วยเพิ่มค่าพลังให้กับทีมเราด้วยนะก็มีหลายตัวนะครับลองเลื่อนดูเนาะโมเดลนะครับน่ารักเลยนะครับนี่ครับผมซาสึเกะเนาะผู้เฒ่าเต่าก็มีครับผมในส่วนนี้ก็จะเป็นระบบกระเป๋านะครับเนาะเอาไว้เก็บพวกไอเทมต่างๆนะครับผมที่เรามีอยู่ในตัวละครของเราเนาะเกมนี้ก็มีระบบกิลด์ด้วยนะครับนะอันนี้ผมยังไม่ได้เข้ากิลด์เลยนะครับผมนะถ้าใครสนใจก็ลองเลื่อนดูเนาะกิลด์มันก็เปิดรับอยู่นะครับนะบางกิลด์ก็ต้องการค่าพลังเนาะถ้าค่าพลังเราถึงก็สามารถกดสมัครได้นะครับต่อไปมาที่ระบบหาทรัพยากรตรงนี้เนาะจะเป็นพวก dungeon นะครับกดติ๊กเข้าไปเลย นะครับผมเนาะอันแรกก็จะเป็น ไต่หอคอยนะครับเนาะตอนนี้ผมก็อยู่ที่ด่าน56เนาะในส่วนนี้ก็จะเป็นรางวัล AFK เนาะตรงนี้นะครับอย่าลืมกดมารับนะนี่ครับผมไม่แน่ใจว่ามันสูงสุดอยู่ที่10ชั่วโมงหรือว่า12ชั่วโมงเนาะ ก็จะได้รับพวกทรัพยากรนะครับเอาไว้อัปเกรดตัวละครเราเนาะ นะครับผมตรงนี้ก็อยู่ที่ ด่าน56เนาะ นะครับเราสามารถกดต่อสู้ได้เลยนะครับเนาะกดมาที่ Challenge Next Stage ตรงนี้ครับผมเกมนี้ก็จะมี Auto Battle ให้เราด้วยเนาะนะครับผมกดติ๊กตรงนี้เลยแล้วก็กด Challenge ตรงนี้ครับ นี่ครับผมเนาะมันก็จะทำการโจมตีอัตโนมัติให้เราเนาะถ้าใครที่อยากจะฟาร์มหรือว่าปล่อยบอทก็มาที่ระบบ Auto Battle ตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะมันก็จะสู้ไปจนกว่าค่าพลังของเราจะสู้ไม่ไหวเนาะ เนี่ยผมก็จะรับของรางวัลนะครับมาที่ Daily Dungeon ตรงนี้ครับผมก็จะเป็น Dungeon รายวันเนาะในส่วนนี้ก็จะเป็นระบบ Dungeon หาทรัพยากรเนาะเอาไว้อัปเกรดตัวละครของเรานะครับ Dungeon ได้ทองเนาะตรงนี้นะครับแล้วก็ Leader ตรงนี้ครับผมเนาะเอาไว้อัปเกรดตัวละครหลักของเราเนาะนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของฮีโร่ตรงนี้นะเอาไว้อัปเกรดฮีโร่ของเรานะครับหรือว่าตัวละครของเราเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าใครขาดเหลือทรัพยากรตัวไหนก็เข้ามาได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับในส่วน dungeon อื่นๆก็จะปลดล็อกตามเลเวลของเราเนาะนะครับผมก็ดูได้ตามนี้เลยไปมาดูระบบ Arena PVP ครับผมติ๊กตรงนี้เลยครับผม PVP ตรงนี้เนาะ Arena ตรงนี้ครับ เกมนี้ก็จะวัดกันที่ค่าพลังเนาะถ้าใครค่าพลังสูงก็จะชนะนะครับ นี่เลยเนาะ ถ้าเราเล่น Arena ไปเรื่อยก็สามารถกดรับรางวัลตรงนี้เนาะนี่ครับผม6ครั้งก็รับรางวัลได้นะ ก็จะมี ranking เนาะ นะครับจัดอันดับเนาะ นะครับประมาณนี้เลยนะระบบ Arena PVP แล้วก็จะมีพวกระบบทัวร์นาเมนต์เนาะเอาไว้ต่อสู้กับเซิร์ฟอื่นเนาะอันนี้มันยังไม่เปิดนะก็ปลดล็อกตามเลเวลครับ ดูระบบกาชาปองกันครับผมกดตรงนี้เลย ระบบกาชาปองนะครับผมเกมนี้ก็จะมี3ตู้เนาะมีตู้สีแดงนะครับ สีม่วงตรงนี้ครับผมมันจะปลดล็อกให้เราไปสุ่มตู้สีแดงครบ100ครั้งเนาะจะปลดล็อกแล้วก็ตู้เชิญเพื่อนนะครับในส่วนตู้สีแดงตรงนี้นะครับถ้าเราสุ่มครบ30ครั้งนะครับมันจะการันตีตัวละครระดับ SSR เนาะ นะครับผมตอนนี้ผมก็มีอยู่30ใบพอดีเลยนะ นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มพร้อมกันเนาะ มาลุ้นนะครับว่าจะได้ตัวละครระดับ SSR ไหมนะครับ10 roll แรกยังไม่ออกนะครับตัวละครระดับ SSR นะครับ โอเคกด skip animation อ้าวครับผมออกแล้วครับ อิจิโกะเนาะจากบลีชเทพมรณะ ได้แล้วครับผมกด return ไปแล้วก็อีก10ใบสุดท้ายครับผมนะ กดไปนี่ครับผมโอ้ได้อีกแล้วครับตรงนี้ผมก็ได้แล้วเนาะตรงนี้ โอเคเอาไปอัพดาวแล้วกันนี่ครับผมระบบกาชาปองก็มีประมาณนี้ครับผมนะอัตราในการออกตัวละครก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับพอเราสุ่มครบ100ครั้งนะครับผมมันจะให้เราเลือกตัวละครที่เราต้องการให้มันออกได้เนาะกดติ๊กเลือกได้เลยนะครับ2ตัวเนาะสูงสุด นี่เลยครับผม ในส่วนตู้สีม่วงตรงนี้นะครับผมนะเราสามารถเลือกตัวละครที่เราต้องการได้เลยเนาะ นี่ครับผมก็เลือกดูนะว่ามีตัวอะไรบ้างก็เลือกดูนะครับผมเดี๋ยวผมเอาเป็นอาจารย์ไกลแล้วกันนะ นี่ครับผมนะกดสุ่มไปมี5ใบพอดีครับผม กดไปครับจะได้ไหมโอ้โหได้เป็นเศษตัวละครเนาะได้เป็นเศษ S นะครับผม ระบบ quest หรือว่าระบบภารกิจครับผมก็จะมีระบบภารกิจรายวันเนาะ กดรับเลยนะครับแล้วก็จะมีภารกิจรายสัปดาห์เนาะ นะแล้วก็จะเป็นความสำเร็จของเรานะครับนะแนะนำให้ทำภารกิจรายวันให้ครบก่อนนะครับนะจะได้รับของเป็นพวกเพชรแล้วก็ตัวสุ่มกาชาเนาะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นระบบร้านค้าเนาะก็จะมีร้านค้าทั่วไปนะครับผมใช้เพชรซื้อเนาะแล้วก็ร้านค้า PVP เนาะแล้วก็จะมีร้านค้า dungeon ด้วยนะครับส่วนกิจกรรม7วันนะครับก็จะมี login ครบ7วันเนาะ นี่เลยครับผมก็ตามนี้เลยเนาะวันที่4ก็จะได้รับตัวละครเนาะวันที่5ก็จะได้รับกล่องนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่ากล่องนี้มันเลือกตัวละครหรือว่ามันสุ่มนะ ตัวละครระดับ SSR เนาะกิจกรรมเกมนี้ก็เยอะนะให้เราทำนะครับเนาะก็จะมีกิจกรรมครับผมเนาะ quest 7วันเนาะตรงนี้เลยภารกิจ7วันเนาะ ถ้าใครขยันก็มาทำตรงนี้ด้วยเนาะมีไอเทมมากมายครับผมเนาะที่เราจะได้รับนะครับเนาะ7วันนะครับถ้าใครขยันก็อย่าลืมมาทำภารกิจ7วันตรงนี้ด้วยนะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นระบบเติมเงินเนาะเติมเงินรายวันรายสัปดาห์อะไรประมาณนี้เนาะถ้าใครสนใจแพ็คเติมเงินตรงไหนก็ลองเลื่อนดูแล้วกันนะครับที่กรอกโค้ดไอเทมนะครับผมของเกม Hero Combat ก็มาที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้ครับที่คำว่าโค้ดตรงนี้ครับ กรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับโค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับอัปเดตตลอดนะ ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับรีวิวระบบต่างๆของเกม Hero Combat เกมมือถือรวมอนิเมะจัดทีมต่อสู้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ